เออ วันนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ
เขาบันไดม้าครับ หรือเขาอะไรนะเป๊กที่อะไรนะ เขาพี่โทน เขาพี่โทน
เขาพิโทนครับ เขาบันไดม้า ตามที่ลาเต้ยูดีทีได้บอกเราไว้ครับ เราก็เลยมาแล้วนะครับ
บัดนี้คณะสำรวจเราก็ได้เดินทางมาถึง
409 ขั้นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะครับ เราก็นับกันเลยนะครับ 1นะครับ2นะครับ จะนับไปเรื่อยๆครับ ก็เนี่ยครับลองมากันนะครับ
ไหว้ก่อนเลย
ไหว้ไปแล้วครับ ตอนจะมาก็สังเกตครับจะมีหินฟลินสโตนอยู่ข้างหน้านะครับ
ซึ่งตอนแรกนึกว่าของเก่าแก่ครับแต่ว่าแม้ขึ้นมา
เขาบันไดม้าครับ ก็บันไดนี้ก็ทำมาจากหินศิลาแลงนะครับ ใต้บ่อบาดาล แล้วก็สมัยโบราณแล้วเขาก็ทำเป็นทางขึ้นนะครับ ก็ถามกันแล้วครับว่าเป็นทางขึ้นของม้าศึกนะครับ เอาม้าขึ้นไปหลบไว้ข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นลานกว้าง มองเห็น พื้นที่ เวลาข้าศึกมาจะได้เห็นทุกทิศนะครับ ทางขึ้นก็ชันมากครับ เราไม่ต้องไปนะครับ อะไรนะ ดอยสุเทพไปนะยังไม่ต้องไปเรามาฝึกที่นี่ก่อน นะ 409 ขั้น
นับไหมนะ
นี่หินศิลาแลงล้วนๆนะครับ ขุดมาจากบ่อบาดาลนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า600 ปีครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ20กว่าขั้นแล้วครับ เหนื่อย เหนื่อยมากครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวถ่ายต่อนะครับ ตอนนี้ ผมบอกเลยว่า เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 409 ขั้นหินศิลาแลง ทำไมบรรพบุรุษของเราถึงสร้างขึ้นมา เราก็ยังไม่รู้ที่แน่ชัดนะครับ แต่ที่รู้ๆก็คือมันทำให้เราขึ้นสบายนะครับ
แค่นี้ก็เมื่อยแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันต่อครับ ตอนนี้ขอ พักก่อน